บันเทิงรายวันสวัสดีครับ ดาราสาวต้นหอมศกุนตลาเพื่อนรักเป็กกี้โพสต์ทันทีหลังรู้ข่าวเลิกสามี จากประเด็นที่เป็กกี้ศรีธัญญาออกมาประกาศว่ายุติความสัมพันธ์กับฐากูร ตะเภาพงษ์มาสักระยะแล้ว พร้อมเผยว่าขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ได้เคลื่อนไหวโพสต์ถึงสาวเป็กกี้ในอินสตาแกรมส่วนตัว เวลานี้มันเป็นหน้าที่ของเพื่อนที่ดีแหละ ที่กำลังตะโกนบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมซัพพอร์ต เมื่อวานคืออดีต วันนี้คือปัจจุบัน พรุ่งนี้คืออนาคต คนส่วนใหญ่เวลาถามตอนจะเลิกกับแฟนเขามักจะถามว่าต่อให้คบกันมานานแค่ไหน เวลาคนเราเลิกกันอดีตมีความหมายไหม คำตอบคือไม่มีค่ะ เพราะถ้ามันมีความหมายมันไม่เลิกกันนะคะ แฮชแท็ก move on ค่ะ แด่ทุกคู่ที่เดินมาสุดทางแล้วจริงๆ ส่วนสาวเป็กกี้ก็ได้มาตอบ อืม แต่การตัดคลิปของเธอมันเหมือนกับเราเสียชีวิตเลยนะ ตกลงมันคือคลิปให้กำลังใจหรือเป็นคลิปไว้อาลัยครับ ซึ่งมุกนี้ก็เป็นการฮีลใจให้เพื่อนได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ